กราบสวัสดีทุกคนกันด้วยนะครับ วันนี้ผมจะมา สอนการ เปลี่ยน อะไรนะ เปลี่ยนแป้นพิมพ์นะครับ ให้ทุกคนนะครับกดเข้ามาในนี้นะครับ แอปที่เดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์ไม่ไม่ไม่ทิ้งลิงก์หรอกเออจะให้ทุกคนอ่านเอาเองนะ เดี๋ยวแป๊บหนึ่งเดี๋ยวผมจะแคปรูปเอาไว้ประมาณสัก สองสามวินะครับ ให้ทุกคน อันนี้นะครับ นะครับ ให้ทุกคนแบบ เออเอาเอานี่นะครับ ให้ทุกคนเอาเขียนชื่อเลยนะครับ ชื่อนี้เลยนะครับ อ่าผมจะค้างไว้ประมาณ อันนี้นะครับ แล้วให้ทุกคนพิมพ์หาเลยนะครับ ให้ทุกคนหยุดก็ได้นะครับ นะครับ กดเข้าไปในนี้นะครับ แล้วจากนั้นอ่ะ ทุกคนอ่ะ เดี๋ยวแป๊บหนึ่งนะครับ ให้ทุกคนอ่ะกดตรงนี้นะครับ กดนะครับ กดตรงนี้นั่นเอง นะครับ เอา ออกยังไงลืม โอเค กดตรงนี้นะครับ แล้วจากนั้นให้ทุกคนเลือกเลยนะครับ ผมจะเลือกเป็นสไปเดอร์แมนแล้วกันนะครับ อ่า อ่า ทุกคนเลือกสไปเดอร์แมนเสร็จใช่ไหม ให้ทุกคนกดโหลดนะครับ กดโหลดเสร็จ ให้ทุกคนกดอีกครั้งหนึ่งนะครับ ตรงสีเขียว นี่นะครับ มันก็จะมีรูปสไปเดอร์แมนนะครับ ทำไมผมมีไอตัวนี้เยอะจังเลย เพราะว่า ผมก็ไปโหลดเยอะเหมือนกันนะครับ อย่างเช่นอามูกุช แล้วก็ อะไรพวกนี้นะครับ ผมไปโหลดมานะครับ แล้วก็แบบนี้ด้วยนะครับทุกคน มีแบบนี้ด้วย แล้วก็มีแอป TikTok แล้วก็มีแบบนี้ด้วยนะครับ ทุกอย่างเลยนะครับให้ทุกคนไปโหลดเอาเองแล้วก็ ทำตามผมนะครับ บ๊ายบายครับผม